Å ta bladet fra munnen หมายถึงการพูดออกมาตรงๆ หลังจากที่เงียบไม่กล้าหรือเก็บความเห็นความรู้สึกไว้ในใจนาน มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Hun tar endelig bladet fra munnen og forteller hva hun egentlig føler. ตอนนี้เธอเปิดปากพูดในที่สุดและบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเธอ Mange ansatte venter på at sjefen skal ta bladet fra munnen om situasjonen i firmaet. พนักงานหลายคนรอให้เจ้านายเปิดปากพูดถึงสถานการณ์ของบริษัท Vi ventet lenge før læreren tok bladet fra munnen om eksamen. เรารออยู่นานก่อนที่ครูจะเปิดปากพูดเกี่ยวกับการสอบ Det er på tide å ta bladet fra munnen og være ærlig. ได้เวลาที่ต้องเปิดปากพูดและซื่อตรงแล้ว Til slutt tok hun bladet fra munnen og fortalte sannheten. สุดท้ายเธอก็พูดออกมาและบอกความจริง สำนวนนี้ภาพเปรียบเหมือนใบไม้ปิดปากไว้แล้วเอามันออกถึงจะพูดได้อย่างเป็นอิสระ ขอบคุณที่แชร์และกดไลค์ค่ะ